ตั้งแต่ NVIDIA เปิดตัว GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ออกมานะครับ เราได้เห็นมาตรฐานใหม่ๆของการ์ดจอหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทั้งในเรื่องความแรงที่ออกมาแบบ next gen จริง ๆ นะครับ แต่ก็แน่นอนฮะ มันแลกมากับการบริโภคพลังงานที่มหาโหด รวมไปถึงการปล่อยความร้อนมหาศาลเช่นเดียวกันนะครับ อันมีที่มาของ Heat Sink ที่มันใหญ่เกือบเท่าบ้านนั่นเองนะฮะ แต่ว่ากระแสที่เป็นด้านลบที่สุดของ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ก็คือประเด็นเรื่องหัว สิบหก pin หรือว่าตอนแรกใช้ชื่อว่า สิบสอง โวลต์ High Power เนี่ย มันใช้งานไปแล้วมันเกิดละลายขึ้นมานะครับทำให้ตัวการ์ดเสียหายเสียชื่อ NVIDIA ไปพอสมควรเลยนะครับ ประมาณว่าซื้อการ์ดจอรุ่นท็อปมาแล้วต้องมาเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมแม้ว่าช่วงหลังเนี่ย NVIDIA จะมีการแก้ปัญหาแล้วนะครับ เปลี่ยนในหัว สิบสอง วี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยไปเป็นหัว สิบสอง วี ขีด สอง เอ็กซ์ หก แทนนะครับ ยังคงหน้าตาเป็น สิบหก pin เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องหัวละลายแล้วนั่นเองนะครับ ไอ้คอนเซปต์หลักๆของหัว สิบหก pin หรือว่า สิบสอง โวลต์ High Power ตอนแรกหรือว่า สิบสอง โวลต์ สอง เอ็กซ์ หก ตอนนี้ครับ มันก็คือต้องการจะประหยัดพื้นที่ต้องการจะให้จัดสายไฟได้ง่ายขึ้น เนื่องจากการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันกินไฟมหาโหดนะครับ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กิน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ อาจจะ peak ได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ว่าควรจะเปลี่ยนมาใช้หัวใหม่นี้ เพราะถ้าคุณคิดภาพนะครับ ถ้าจะใช้หัวแบบเดิมไอ้แปด pin หก pin เนี่ยต้องเสียบกี่หัวนะครับ และถ้าเสียบหลายหัวเนี่ยมันก็หมายความว่ากินพื้นที่บน พี ซี บี ไปเยอะอีกนะครับ สายไฟก็รกรุงรังอีกนะครับ NVIDIA เขาก็เลยแบบว่ารวมไอ้หลาย ๆ หัวเนี่ยให้มาจบบน พี ซี บี แค่ หนึ่ง หัวเท่านั้นเองนะครับ เป็นการประหยัดพื้นที่ของเขา แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันต้องไปแปลงข้างนอกอีก แต่ power supply รุ่นใหม่ๆก็ออกมาตอบโจทย์แก้ปัญหาตรงนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมีข่าวบอกเพิ่มเติมนะครับว่า ไอ้หัว สิบหก pin หนึ่ง หัวเนี่ยมันอาจจะไม่จบแล้วนะครับ เพราะล่าสุดผมไปเจอข่าวเนี่ยทางเว็บไซต์ของ TweakTown นะฮะ เว็บไซต์ TweakTown เนี่ยเขาไปเยี่ยมชมโรงงานของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ ที่ประเทศจีนมานะครับ แล้วเขาไปเห็น power supply รุ่นใหม่ของแบรนด์ที่ออกแบบมาสำหรับ Next Gen Gaming และ เอ ไอ พี ซี นะครับ อย่างเช่นรุ่น เอ็ม อี จี เอ ไอ หนึ่งพันหกร้อย ที กำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ มาตรฐาน พี ซี ไอ อี ห้า นะครับ นอกจากนั้นฮะยังมี power supply ตระกูล เอ็ม พี จี หรือว่าเป็นรุ่นที่รองลงมานะครับกำลังไฟ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ และก็ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สิ่งน่าสนใจใน power supply ตรงนี้ฮะ มันจะมีหัว สิบสอง วี ขีด สอง เอ็กซ์ หก หรือว่าหัว สิบหก pin มาตรฐานใหม่เนี่ยครับ สอง หัวนะ ปกติ power supply นะครับเขาให้มาแบบหัวเดียวเป็นหลักใช่ไหม อันเนี้ยคือให้มา สอง หัวบน power supply เลยนะครับเขาก็เลยไปถาม เอ็ม เอส ไอ ว่าจุดประสงค์อะไรครับทำไมต้องให้ไอหัวพวกนี้มา สอง หัวด้วยนะครับ เอ็ม เอส ไอ ตอบกลับมาว่าเพื่อใช้กับการ์ดจอ Gen หน้ายังไงล่ะ นี่แหละครับ มันเป็นคำตอบที่เราฟังแล้วกำกวมนะครับว่าไอ้การ์ดจอ Gen หน้าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงว่าทำไมต้องให้มา สอง หัว คือการ์ดจอ Gen หน้าจะใช้ สอง หัวหรือเปล่านะครับ วิเคราะห์อย่างนี้ต่อนะครับ เป็นไปได้ว่าการ์ดจอรุ่นใหม่อย่างเช่น RTX ห้า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันอาจจะกินไฟมหาศาลจริงๆ อย่างที่รายงานก่อนหน้านี้บอกไปนะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะกินไฟถึง หกร้อย วัตต์นะครับ และประเด็นคือไอ้สเปคของหัว สิบหก pin ตรงนี้ฮะหนึ่งหัวมันจ่ายได้ หกร้อย วัตต์พอดีเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณเอา หนึ่ง หัวจ่ายได้ หกร้อย วัตต์ ให้กับการ์ดจอที่กินไฟ peak ที่ หกร้อย วัตต์ มันคือแบบปริ่มแล้วนะครับ และในวงการทั่วๆไป <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ คุณควรจะมีพื้นที่ headroom เหลือไว้ โดยเฉพาะไอ้วงการการจ่ายกระแสจ่ายพลังงานเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่ามันกินกระแสเต็มที่สเปคของสายหรือหัวมันรับได้แล้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยดี ไม่ค่อยปลอดภัยใช่ไหมอย่างปัจจุบันไอ้ตัวที่มันเป็นไอ้ สิบสอง โวลต์ High Power มาตรฐานเก่าเนี่ยจ่ายไม่ถึง หกร้อย ตามสเปคก็มีประเด็นละลายกันแล้วนะครับ เขาก็เลยอาจจะต้องการแบ่งเบาภาระนะครับ เส้นละ หกร้อย วัตต์รับได้ แต่ว่าจริงๆ แล้วเขาต้องการจะแบ่งเป็น สอง เส้น เพื่อที่จะแบ่งโหลด สอง อันให้มันน้อยลงมา เพื่อป้องกันความร้อนสะสม เพื่อป้องกันไม่ให้มันละลายนั่นเองนะครับ แต่ผมคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าสมมติไอ้ข่าวนี้มันเป็นจริงนะครับ ซึ่งผมก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นจริงเลยนะมันจะผิดคอนเซปต์ประหยัดพื้นที่ต้องมาสายไฟรกเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วนะครับว่าเอ่อ power supply เนี่ยที่มันมีอยู่ในตลาดตอนนี้มันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็น power supply มาตรฐานแรกๆจริงที่มันยังไม่มีไอหัว สิบสอง โวลต์ high power มาด้วยซ้ำเนี่ยครับ มันก็ต้องแปลงมา สี่ เข้า หนึ่ง แล้วนะครับ สาม เข้า หนึ่ง บ้าง สี่ เข้า หนึ่ง บ้างแล้วแต่การ์ดจอแต่ละรุ่นไปนะครับ แล้วถ้ามาเป็นตัวใหม่เนี่ยจะต้อง แปด เข้า สอง อย่างนี้เหรอ ก็เป็นอะไรที่แบบว่ากินพื้นที่เต็มที่เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น power supply ที่มัน gen ใหม่ขึ้นมาหน่อย พี ซี ไอ สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันรองรับกับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ก็อาจจะแปลง สี่ เข้า หนึ่ง หนึ่ง อัน แล้วก็เป็นไอหัว สิบสอง โวลต์ High Power สิบหก pin ตรงเข้าเลยอีก หนึ่ง อันก็เป็นไปได้ แต่ก็จะต้องมีสายไฟที่รกรุงรังมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็น solution ที่แบบ ideal หรือว่าจบจริงๆเนี่ย ก็คงต้องเป็น power supply มาตรฐานใหม่ อย่างที่ไอพวกแบรนด์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะเปิดตัวออกมาก็คือมีไอหัว สิบหก pin ออกมา สอง หัวเลยนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไง คิดว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ และรู้สึกยังไงบ้างที่ power supply เดี๋ยวนี้มันตกรุ่นบ่อยเหลือเกิน สมัยก่อนจะว่าไปแล้วเนี่ยผมซื้อ power supply เนี่ยผมคิดแล้วนะว่าโอ้ช่างมันเถอะซื้อดีไปเลยเพราะยังไงเราใช้เกิน สิบ ปีอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เฮ้ย power supply แม่งตกรุ่นเร็วอ่ะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนหัวเปลี่ยนมาตรฐาน connector อะไรเข้ามานะครับอ่ะแต่จะว่าไปแล้วมองอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าคุณมีปัญญาซื้อ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดู high-end สุดๆอยู่แล้วนะครับ จะซื้อ power supply อีกสักตัวเพิ่มอีกสักหมื่นกว่าบาทจะเป็นอะไรไปล่ะใช่ไหมฮะ